สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดูในส่วน คิว อาร์ Code รับเงินนะครับ ที่เราได้ทำการผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วนะครับ โดยจะเป็นการดูจากแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน ธนาคารกรุงเทพนะครับ หรือบัวหลวงของเรากันนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามายังหน้าแรกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ เมนูที่เขียนว่า คิว อาร์ ของฉันกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณแถวที่สองกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เราทำการใส่รหัสผ่านกันนะครับ ก็ให้ทำการใส่รหัสผ่านกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อใส่รหัสผ่านกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของ คิว อาร์ ของฉันกันนะครับ หลังจากที่เราอยู่กันในหน้านี้แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูรับเงินด้วย คิว อาร์ นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนสุด ก็ทำการคลิกเข้าไปกันลดครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ คิว อาร์ Code ของเรากันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะแสดงในส่วนของ คิว อาร์ Code ของเรานะครับ ที่จะเอาไว้ รับเงินกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในหน้านี้เราสามารถที่จะเปลี่ยน คิว อาร์ Code ใหม่ได้นะครับ โดยคลิกข้างล่าง หรือสามารถที่จะเซฟลงในส่วนของมือถือของเรากันก็ได้นะครับ ก็ใน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้คลิปในวิธีการดู คิว อาร์ Code รับเงินของแอปธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ